สวัสดีครับ ผมนาย Kitiphob Bunmee ครับผม ผมนายณัฐวุฒิครับ วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์หรือโครงงานเครื่องร่อนข้าวโพดนะครับผม มันใช้ในทางด้านการเกษตร เพื่อแถวราชบุรีแถวบ้านโป่งนะครับ มาดูหลักการทำงานกันนะครับผม อันดับแรก เรามีตัวนี้ ไว้เวลาเราเทจะลงมาที่ตะแกรง ที่เราจะคัดแยกไซส์ของข้าวโพด ซึ่งถ้าเป็นข้าวโพดฝักยาวฝั่งนี้ เป็นข้าวโพดอ่อนนะครับ ที่เราใช้คัดแยก มันจะไหลเป็นระบบชักมันก็จะไหลมาเรื่อยๆ ระบบชักมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ระบบชักของเครื่องมันจะเป็นชักอย่างนี้ครับฝักยาวมันก็จะ ไหลไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะถึงตรงนี้นะครับผม คือหลักการของมันนะครับ ใช้ในการพัฒนา ท่านเกษตรกร แถวบ้านโป่งแถวราชบุรีนะครับผมใช้คัดแยกไซส์ฝักดีฝักเสีย ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ